ฝนเองวันนี้มันเกิดเฮ้ยไม่ใช่ดิ
เดี๋ยว
อ่ะอวยพรอวยพรเร็ว
ฮะ
อวยพร
อวยพรอะไรอวยพรได้เป็นครับสำหรับวันเกิดของตาลนะก็ขอให้ตาลเนี่ยมีความสุขมากๆนะคิดอะไรขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับผม
เฮ้ยเรา
มาบูม ขอให้มีความสุขมากๆนะแล้วก็ ขอให้ได้แฟนตามที่หวังไว้โอเคจบ
เมเมเม อ้าวไม่อวยพร
เฮ้ย ลียาไงไม่เอาเข้ากล้องวะคุณน่ะ
เลยาอวยพร
ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้มีผู้ชายถูกใจ Happy birthday
มีความสุขมากนะ
อยากเจอได้ใครมาบอกกันก็ได้
อยากอายทำแล้วอยากอาย
เจ๊อย่าทำอย่างนี้
แล้วบอกเลิกแล้วเลิกไปไม่เข้า
พูด
ผมไม่
เรียก
Happy birthday
มีอยู่
อยากอาย
อยากอาย
บอกวันนี้ไม่ไหว